คลิปนี้เป็นของชาววันพุธนะจ๊ะ ช่วงนี้คุณวันพุธเจ้าค่ะคุณจะปวดหัวกับคนรอบข้างเนาะแล้วก็ระวังจะมีปัญหาทางใจด้วยนะ หรือว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็จะมีเรื่องให้คิดมากสรรหาเรื่องมาให้ตัวเองปวดหัวซะงั้นแหละเนาะระวังนะไมเกรนจะถามหาโรคซึมเศร้าจะกำเริบนะจ๊ะเนาะช่วงนี้มดลูกกระดูกไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงตั้งแต่ใต้กระเพาะลงมาจะมีปัญหาหรือเปล่านะคะ ปวดเมื่อยง่ายมากๆเลยช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงขาบั้นเอวลงไปเลยนะคะ ข้อต่อตั้งแต่บั้นเอวสลักเพชรนะคะ แล้วก็ตรงหัวเข่าข้อแข้งข้อขาพวกนี้นะจ๊ะ มีไอเดียอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ มี power ค่ะ ที่จะคิดบรรเจิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรใหม่ๆ ที่จะทำงานทำเงินเข้ากระเป๋าเข้าบ้านของตัวเองเนาะ เริ่มเบื่อกับสิ่งที่ทำบางอย่างเหมือนกันนะคะ ดวงคุณเนี่ยคิดที่จะทำอะไรก็ทำได้เลยนะ คนวันพุธในช่วงนี้ดวงไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ช่วงนี้พักผ่อนให้เพียงพอนะ อย่าติดโทรศัพท์จนเกินไป บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการฝันแปลกค่ะนะคะ อาจจะเป็นลางเตือนหรือมาให้โชคตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆ แนะนำเลยนะคะ อย่าไปทักค่ะ อย่าไปสนใจมันเนาะ